โอ้ย
แรกพบหล่อน เหมือนสอนรัก มาเสียหลัก ฟังลึก เกิดความรักซ้อน ซ่อนรู้สึก
จะหมุนกี่เที่ยวเนี่ยฮะ
ความสวยผนึก ไม่นาย
ไม่อยากจะเชื่อ คำชาย
เล่นต่อพี่เล่นต่อ
ที่มี นิสัย ต่ำทรามไม่อยาก
โอ้ย
อ้าวคุณ ขึ้นมาไม่ได้นะนี่เวทีลิเกพวกเรากำลังเล่นลิเกอยู่คุณไม่เห็นเหรอ
เออ ไม่เห็นหรือไง เอ้ยไม่มีเล่นไปเถอะเล่นไปเถอะ
ไม่อยาก
อะไรกันวะเนี่ยเฮ้ยไม่ต้องยุ่งเลยเดี๋ยวเรื่องเนี้ย เด็ดดวงจัดการเอง เฮ้ยอะไรกันนักหนาวะ ปืนไปยืนตรงนี้ก็ได้เฮ้ยอะไรวะ
พี่บุญเอก น้ำหวานกลัว
เฮ้ยใจลงก่อนลงก่อนลงก่อน
หลบนะ
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห
วางอาวุธ
อินมานี่เร็ว
นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจ
ฉันนี่แหละตำรวจ แกนั่นแหละวางอาวุธ วางปืน
แกนั่นแหละวาง
ฮัลโหล Lady and Gentleman ทั้งสองใจเย็นๆกันก่อนดีไหมครับ ก่อนที่เหตุการณ์มันจะบานปลายไปมากกว่านี้ ตั้งสติกันหน่อย เราเป็นคนไทยด้วยกันพูดจาภาษาเดียวกัน ค่อยๆคุยกันดีกว่าดีไหมครับ
ใช่ใช่
แล้วแกมาแสอะไรด้วย อย่าบอกนะว่าแกเป็นพวกเดียวกับนาง
ผมเป็นกลางครับ ไม่ได้อยู่ฝ่ายไหน ผมเป็นพวกที่ไม่ชอบใช้ความรุนแรง แต่ บนเวทีนี้ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของพวกเราชาวคณะลิเก พวกเราใช้สร้างความบันเทิงให้กับท่านผู้ชม ถ้าพวกคุณคิดจะฆ่ากัน เชิญที่อื่น
เชิญครับเชิญที่อื่นเลยครับ อ้าวร้องสวัสดีครับ
ท่านรอง
แกเองเหรอจ่าแมน มาก็ดีแล้ว จะได้เป็นพยานให้กับฉันหน่อย ว่านางเนี่ยเป็นพวกเดียวกับคนร้ายขายยาที่ฉันกำลังล่อซื้ออยู่
ขอยาด้วยพี่
ท่านรองเข้าใจผิดแล้วครับ
เข้าใจผิดยังไง
พวกเดียวกันน่ะถูกต้องแล้วครับแต่ไม่ใช่พวกเดียวกับคนร้ายเป็นพวกเดียวกับเราครับ นี่คือร้อยตำรวจโทหญิงบางออน สังกัดหน่วยเฉพาะกิจเพิ่งย้ายมาสปอเราวันนี้นี่เองครับ หมวดครับ นี่พันตำรวจโทมงคล เป็นรองผู้กำกับของโรงพักเราครับ
เป็นตำรวจเองเหรอ งั้นก็แล้วไป
แหม เสียดายจริงๆเลยพี่เด็ด
จะได้เลยอ่ะ
ปกติผมเคยเห็นแต่ ตำรวจยิงคนร้าย คนร้ายยิงตำรวจ
นั่นน่ะสิ
วันนี้เราน่าจะได้เห็น ตำรวจยิงตำรวจกันเองซะหน่อย
<laughs> ไม่น่าห้ามเลยเผื่อจะมีสักนัดหนึ่ง
นั่นนี่
<laughs> แต่สุดท้ายก็ไม่ยิง <laughs> เมื่อกี้ทำไมเขาไม่ยิงกันนะเขาน่าจะยิงกันสักนัดหนึ่ง